คริปโต เทส เหรียญ Bitkub Coin คืออะไร Bitkub Coin KUB คือ Native Coin ที่มีหน้าที่เป็น Utility Coin บน Bitkub Chain เครือข่ายบล็อกเชนที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Bitkub Blockchain Technology จำกัดลูกค้าทุกท่านบนกระดานซื้อขาย Bitkub ดอท คอม สามารถนำเหรียญ KUB ในเวอร์ชัน วี หนึ่ง ไปแลกเป็นฟรีเครดิตเพื่อลดค่าธรรมเนียมในการซื้อขายบนกระดานเทรดของ Bitkub ขณะที่ทางผู้พัฒนาที่สนใจสร้างแอปพลิเคชันบน Bitkub Chain ก็สามารถใช้เหรียญ KUB เป็น gas fee หรือเป็นค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนได้เช่นกัน เครือข่าย Bitkub Chain คืออะไร Bitkub Chain คือเครือข่ายบล็อกเชนที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Bitkub Blockchain Technology จำกัดเป็นบริษัทผู้ให้บริการด้านบล็อกเชน Full Solution Service และเป็นที่ปรึกษาด้าน ไอ ซี โอ Initial Coin Offering แก่องค์กรหรือผู้ประกอบการที่ต้องการยกระดับธุรกิจด้วยเทคโนโลยี บริษัท ที พี ซี เอส จำกัดมหาชน สอง บริษัทสยามราชธานีจำกัดมหาชน สาม บริษัทโปรเอ็นคอร์ปจำกัดมหาชน สี่ บริษัทอนันดาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน ห้า บริษัท เอส ไอ เอส Distribution ประเทศไทย จำกัดมหาชน หก บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน เจ็ด บริษัท ทู ซี ทู พี ประเทศไทย จำกัด แปด บริษัทเกทอลิง ไทยแลนด์ จำกัด เก้า บริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยี ประเทศไทย จำกัด สิบ ซิกเน็ตเวิร์ก พี ที อี แอล ที ดี สิบเอ็ด Smart Contract Blockchain Studio เมื่อเข้าสู่เฟสถัดไป Bitkub Chain จะเปลี่ยนจาก PoW ไปสู่ Proof of Stake Authority โพซ่า จากนั้นจึงเปลี่ยนเป็น Proof of Stake พี โอ เอส เต็มรูปแบบตามลำดับ สำหรับ Bitkub Chain เกิดขึ้นจากแนวคิดของสกลกร ศักวี Co-founder และ Chairman เครือบริษัท Bitkub ที่ต้องการให้คนไทยมีเครือข่ายบล็อกเชนที่เป็นของคนไทย เพราะที่ผ่านมานั้นเราใช้ infrastructure ของต่างชาติมาโดยตลอดทำให้ไม่สามารถสร้างสรรค์หรือตอบโจทย์การใช้งานได้ตลอดจนมีราคาแพง โดย Bitkub Chain จะเป็นเครือข่ายที่สามารถทำให้เกิดการใช้งานในภาคธุรกิจขึ้นจริง ด้วยการทำให้เครือข่ายสามารถสร้างบล็อกใหม่ได้อย่างรวดเร็ว และรักษาให้มีค่าธรรมเนียม Gas Fee ต่ำแทนที่จะต้องพึ่งพาเครือข่ายบล็อกเชนของต่างชาติที่มีค่าธรรมเนียมสูง ล่าสุดมีโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นบน Bitkub Chain แล้วนั่นคือ Fan Token ที่เป็นการเปลี่ยนชื่อเสียงของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ให้อยู่ในรูปแบบของเหรียญดิจิทัล โดยมีผู้ร่วมก่อตั้งคือบี้เดอะสกา วีอาโซแชนแนล คิวแทโอปป้า เก๋ไก๋ซาไลเดอร์ และเอสไรเดอร์ เอส พี ดี ซึ่งผู้ร่วมก่อตั้งเหล่านี้เป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามรวมกันมากกว่า สี่สิบ ล้านบัญชี นับเป็นครั้งแรกที่คนดูสามารถรับเหรียญได้จากการดูวิดีโอผ่าน YouTube และมีผู้ใช้มากกว่า หนึ่งแสน บัญชีบนแพลตฟอร์ม Bitkub Next หลังจากการเปิดตัวเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา และการแจกการ์ด เอ็น เอฟ ที นักกีฬา เอสปอร์ตชื่อดังจากการแข่งขัน พี ยู บี จี Thailand Open Summer สองพันยี่สิบเอ็ด Road to พี ซี เอส สี่ เอ พี เอ ซี Presented by Bitkub ที่มีผู้เข้าชมมากกว่า หกหมื่น คนต่อครั้ง ทำให้มีผู้เข้ามาเปิดกระเป๋าบน Bitkub Next มากกว่า หนึ่งแสน บัญชี และมีการสแกนเพื่อรับการ เอ็น เอฟ ที ไปสะสมและแลกเปลี่ยนแล้วรวมกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านใบ โดยในอนาคตจะมี เอ็น เอฟ ที Marketplace ที่จะเป็นตลาดให้ผู้ใช้สามารถเข้าแลกเปลี่ยนของสะสมที่อยู่ในรูปแบบ เอ็น เอฟ ที เอส ได้หลากหลายมากขึ้น ขอบคุณที่กดติดตาม